พี่เบลอะอยู่ที่นั่น
ได้เนาะ
นอนบนเพดาน
งั้นเดี๋ยวจะนอนล่างเตียงเลยปะ
เตียงพร้อม
ทำไม ฉันบอกว่าฉันให้แกขั้นระหว่างฉัน
สักพักแนนไปนอนริม
แล้วพักพี่แนนข้างล่างเลย
อะไร ข้าไม่กัดคอแกหรอก
นี่ไง
แอร์ไม่ถึงไงร้อน
ง่ายเขาจะอยู่
ปอดอะไรไง
แต่ไม่มีใครแย่งฉันเลย
โอ้ยก็แบ่งกันบ้างน่ะ
เฮ้ย
ตื่นเต้นว่ะ
ไม่ใช่นะเดี๋ยว
ฉันก็ตื่นเต้นนะเป็นครั้งแรกที่ฉันได้นอนข้างพี่เทม
ไม่ใช่อะไรไงตื่นมา
ไม่ได้นอนคู่เลย
ปกติจะเป็นแบบ
พี่ตื่นมาแล้ว
อันนี้นิ่มเลย
ไม่ใช่อะไรไง
อยากให้ผู้ชายติด
เอะอะละเมอคนที่ร้อง
ติดได้ต้องเอาไอ้นั้นออก ต้องเอาไอ้โคมไฟออกติดได้ ผู้หญิงเขาทำแบบนั้น
โอ๊ยอย่างนั้นเต้ยเต้ย
แต่ไม่ควรติดกันอะเชื่อฉันเถอะพวกผู้ชายมันนอน
ไปนอนริมล่างพื้น
ฉันอาบทุกคืนอะ
พี่นะพี่
ฝันแล้วไฟฉันสะอาดสุดนะฉัน
โอ้ยละเมอแน่เลย
กับพี่ถัง
ไม่เอาแน่แน่
ไปนอนริม
อ๋อห้องนอนผู้ชายบอดใกล้เสร็จแล้วนะทุกคน
มันรอให้มันโหลดนะเนี่ย
เหนื่อยใช่ไหม แกฉันปิดหัวใจไม่เป็น
ถูกแล้วสวยแล้ว
ฉันแบบ เห็นลูกขุมขน
จริงๆอยากเป็นข้างหนึ่งเป็นแนนข้างหนึ่งเป็นพี่เบล
ฉันอยากเป็นหมาป่าน่ะ
ไม่ได้ไงแตงไทยนอนข้างพี่เบล
หมาป่าฉันเป็นแวมไพร์
แตงไทยนอนข้างพี่เบล
เห็นบนตัวกวาง พี่นางพี่นางพี่เบลพี่นางชัดแบบเห็น
มีข้างเดียวก็อย่าเรื่องมาก
ยังไม่ก่อนไม่ได้มันต้องโหลดไปนานเลย
คนเขาก็แย่ง
เอาหายกันแล้วเหรอ
มันกรอไม่ได้มันไม่มี option
ชัดเป็นชัดแบบนึกว่าอยู่ในเหตุการณ์อะขนาดนั้น
ผู้หญิงที่สวยมาก
This will be.